ความลับที่จะทำให้ผู้ชายตกหลุมรักอ่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาที่ผู้ชายเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปหรือมีความลับยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะตกหลุมรักที่รูปร่างภายนอกถูกไหมคะ รูปร่างหน้าตาการแต่งตัวนะคะ ดังนั้นคุณก็จะต้องทำตัวเองให้ดูดีนะคะ ดูสวยดูโดดเด่นอยู่เสมอ ตั้งแต่หัวจรดเท้าอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของภายนอกใช่ไหมทีนี้มาเรื่องของ inner กันบ้างนะคะ inner เนี่ยถ้าคุณอยากโดดเด่นไม่เหมือนใครจนเป็นผู้หญิงที่เขาตกหลุมรักในบรรดาผู้หญิงหลาย ๆ คนของเขานะคะ คุณก็ต้องทำตัวไม่เหมือนผู้หญิงทั่ว ๆ ไป อย่างเช่นยังไงบ้าง คุณต้องทำตัวเป็นผู้หญิงที่ positive เพราะคนส่วนใหญ่ชอบ negative ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต่อมาคุณต้องทำตัวเป็นผู้หญิงที่ classy นะคะ classy ก็คือมีระดับในแง่ของเขาเรียกว่า mindset อะไรต่างๆนะคะ ที่ไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปอีกแหละ อย่างเช่นสมมติว่าผู้หญิงทั่วไปชอบโทรชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบงี่เง่าคุณก็ต้องไม่เป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่าใจจริงคุณก็จะมีความชะนีแบบนั้นก็ตามนะคะ จะต้องทำตัวให้มัน classy ให้มันเขาเรียกว่าแตกต่างถูกไหมคะ มันคือเหมือนการ branding ตัวเองนั่นแหละค่ะ การ branding ที่เขาเอามาใช้สร้างแบรนด์สินค้าทำยังไงให้สินค้ามันอยู่เฉยๆแล้วคนเขาก็วิ่งมารุมอยากได้เองนะคะ คุณต้องเป็นอย่างนั้น แล้วแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ผู้ชายก็จะเข้ามาตกหลุมรักคุณโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยค่ะ